พี่
ว่าไงน้อง
น้องขอเข้าร่วมแก๊งด้วยคนได้ไหม
อยากอยู่แก๊งพี่เหรอ เห็นไหมแก๊งพี่ใส่เสื้อสีอะไรกัน
พี่เสื้อตัวนี้ได้ไหม
เออมาเอ๊ะ เสื้อเสื้อใครเนี่ยน้องสีคุ้น
อ๋อเสื้อของตา
ๆงานเข้าเลย พวกเองหนีไปก่อน ไวจริงๆแก๊งเรา
อ้าวตา
ไอ้หลานชายเอาเสื้อตามาใส่ทำไมลือ
เพราะว่าพี่บอกว่าถ้าใส่เสื้อตาจะได้เข้าแก๊งพี่ไง
ไอ้แก๊งเพื่อนทิพย์อีกแล้วลือ น้องเอ้ยเอาเสื้อตามาใส่ทำไมวะเนี่ย เอาตกใจหมดน้อง
ตาพี่อยู่นี่ ทีหลังอย่าห้าวถ้ายังหุงข้าวไม่เป็นนะไอ้หนู